Good morning, everybody. How are you today? I'm very well. Thank you. Everyone sit down, please. What class? 1, 2, or 3? 1. How many students are there in your class? How many students? 30? 31. Group 2 answer 31. Group 1 answer? 29. 29? Sure? Sure? Okay. Group 1? 29. Sure? Sure. Okay. Group <laughs> 29. Group 2 answer 30, 30, 31. Okay. Count the students now. อ้าวเรามานับนักเรียนกันดีกว่า กลุ่มไหนนับ กลุ่ม 1 1, 2, 3, 4,
5,
5,
6,
6,
7,
7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8,
8,
9,
9,
10,
10,
11,
11,
12,
12,
14,
13. Next.
14,
14,
15,
15,
16,
16,
17,
17,
18.
18. 18 คน เอา send my to the group 2.
18 นะคะ 18 student.
1, 2,
2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
6,
6,
7,
7,
8,
8,
9,
9,
10,
10,
11,
11,
12,
12,
13.
30, 30 or 13? 30 is mean 30. 30 is mean 30 คือเท่าไหร่ 30 30 แค่นี้ 30เหรอคะ 30 or 13?
13.
13 นะคะ 13. What does it mean? It means 13 เท่าไหร่ 13 นะคะ ถ้าลงด้วย teen นะคะ teen T E E N teen นะคะ ก็คือ 10 นะคะ 13 13 14 ถ้าเป็น ty 20 30 40 เป็น 30 40 50 นะทีนี้เรามาดูซิ เอาละค่ะ มีแล้วมีค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต้องมีแน่นอน correct or correct and incorrect ต้องมีแน่นอน มีทั้งถูกและมีทั้งผิดนะคะ เรามีโอกาสผิดได้ ผิดแล้วก็เป็นไงคะแก้ไขใหม่นะคะ อ้าว นี่เรามาดูสิคะ 18 18 กับ13 เท่าไหร่เอ่ย8 plus 3 โอเค 1 2 1 plus 1 2 2 plus 1 เป็น Group one answer 29. Correct or incorrect? Correct or incorrect? Incorrect. ผิด Group two answer 31. Correct or incorrect? Correct. Group two รับไป10,000คะแนนไม่เป็นไรนะคะ group one ก็แก้ตัวได้ เพราะว่าเมื่อกี้นี้สมาชิกกลุ่มหนึ่งน่ะยังมาไม่ครบนะพอดีเข้ามาช้าแต่ก็ต้องนับด้วยนะคะอ้าวมาดูเลยวันนี้เราsee you in the morning นะคะเราพบกันในตอนเช้านะคะ Good morning everybody นะคะก็สวัสดีตอนเช้านะคะสวัสดียามเช้านะคะนักเรียนต้นทางของวังไกลกังวลเอง ปลายทางของวังไกลกังวล แล้วก็ปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดทุกโรงเรียนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษนะคะกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนวังไกลกังวลนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเช้านี้เรามาเอ็กซ์ไซส์นะคะในเพลง Hello How are you? Everyone stand up please นะคะ Make in pair make in pair หาคู่เลยค่ะ
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
เก่งมากค่ะ เอาแถมหนึ่งเพลง นานๆเราจะเจอกัน นะคะ อีกหนึ่งเพลงค่ะ
เพลง ดาวแอนด์ ดับ
ให้สมใจเลยนะคะ Down and Up นะคะ
Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk.
เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองเลยนะคะ เช้าวันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เด็กๆก็เป็นไงคะ very happy ใช่ไหมคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันนะคะไปดูสไลด์การทักทายเลยนะคะGood morning everybody นะคะที่เราได้ทักทายกันไปแล้วนะคะ สวัสดีกันยามเช้าไปแล้วนะคะHow are you today นะคะ How are you today นะคะเช้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมเด็กก็ตอบแล้วว่า I'm อะไรนะ I'm fine, thank you, and you? คำว่า and you นี่ก็หมายถึงว่าถามกลับมาที่คุณครูว่าแล้วคุณครูเราสบายดีไหม วันนี้คุณครูบอกว่า very well, very well แสดงว่าคุณครูเป็นไง สบายมาก สบายดีมาก ๆ เลยนะคะ ได้มาเห็นเด็กหน้าตาสดชื่นแจ่มใสก็ยิ่งเป็นไงคะโอ้มีความสุขนะคะ สบายที่พบกับนักเรียนวันนี้นะคะ อ้าว มาดูเลย What day is today? Today is Tuesday นะคะ Today is Tuesday ใช่หรือไม่ใช่ อ่ะ It is Tuesday. It is Tuesday. It ตัวนี้แทนอะไร It ตัวนี้แทนอะไร It ตัวนี้ it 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 ตัวนี้ค่ะ นี่ it it ตัวนี้แทนตัวอะไร แทนคำว่า today. It เป็น noun or pronouns? It เป็น noun or pronoun? Today เป็น noun หรือ pronoun? Today เป็น noun นะคะ เป็น noun. It เป็น pronoun เป็น subject pronoun แทนคำว่า today นะคะ It is Tuesday มันคือวันอังคารนะคะ ต่อไปค่ะ Today is Tuesday. Today is Tuesday. Today is Tuesday. วันนี้เป็นวันอังคาร เป็นประโยคบอกเล่าหรือคำถาม บอกเล่า บอกได้อย่างไรว่าเป็นประโยคบอกเล่า มีจุด full stop หรือ period นะคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยคคำถามจะต้องมีเครื่องหมาย question mark นะคะ question mark นะคะ ต่อไป Today is Tuesday. Today is Tuesday. What day was yesterday? What day was yesterday? เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร ออกเสียงพร้อมกัน Yesterday, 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 yesterday. It mean yesterday. เมื่อวานนี้ผ่านมาหรือยัง Past นะคะ เป็น past เป็น past ผ่านมาแล้วนะคะ เป็น past นะคะผ่านมาแล้ว What day was yesterday? เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร Monday. Can you spell Monday? Yes, everyone spell it. M Monday, Monday, Monday. Monday. It mean วันจันทร์นะคะ Today is Tuesday วันนี้เป็นวันอังคาร What day was yesterday? เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร It was Monday. It was Monday. เราไม่ใช้ it is เนื่องจากว่ามันเป็น past เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว It was นะคะ was ตัวนี้ก็เป็นมีความหมายเช่นเดียวกับ is เหมือนกัน It was Monday มันคือวันจันทร์นะคะ Monday นักเรียนจะต้องสะกดได้นะคะนักเรียนจะต้องจำคำศัพท์ให้ได้นะคะ เวลาเราไปเขียนหรือเราไปอ่านในหนังสือ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ตัวนี้นะมันแปลว่าอย่างนี้นะ ต่อไปค่ะ Today is Tuesday. Today is Tuesday. Today is Tuesday นะคะ Tuesday วันนี้เป็นวันอังคาร What day will be tomorrow? ออกเสียงพร้อมกัน Tomorrow, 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 tomorrow. It mean tomorrow. พรุ่งนี้ tomorrow หมายถึงพรุ่งนี้มาถึงหรือยัง ยัง เป็น future เป็นอนาคตยังมาไม่ถึง ถ้า today คือปัจจุบันวันนี้ yesterday past เป็นอดีตผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ tomorrow อนาคตนะคะ future นะคะ อนาคตมาถึงหรือยัง ยังมาไม่ถึง tomorrow ก็หมายถึงวันพรุ่งนี้ What day will be tomorrow? วันพรุ่งนี้จะเป็นวันอะไร อะไรนะคะ Wednesday. Can you spell Wednesday? Oh, let everyone spell it. W E ได้แค่นี้ W E D N N E N เหรอคะ Spell น้องๆขอดึง พอแล้วพอแล้ว กลุ่มหนึ่งใช้ไม้ตัวนี้ อย่าดึงแรง อย่าดึงมากลูกใส่ไม้ได้น้องกลุ่มสองน้องกลุ่มหนึ่งใช้ไม้ตัวนี้ค่ะ Everyone spell it. สะกดใหม่ค่ะ W
W E
เอาไปให้น้องสุชาติก็ได้
D N E S D A Y.
Wednesday นะคะ D A Y คุณครูสอนแล้วว่า D A เอ้ย A Y เป็นอ่านเสียง A ใช่ป่ะนะคะ ก็เป็น Today is Tuesday. What day will be tomorrow? วันนี้เป็นวันอังคารแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันอะไร It will be Wednesday. Wednesday. Wednesday นะคะ Wednesday ก็คือวันพุธนั่นเองนะคะ อ้าว ดูนะคะวันนี้เราก็ today we study about Their Majesty นะคะ Their Majesty ออกเสียงพร้อมกัน Their